ดูแลตัวเองยังไง เพราะว่าหนูก็อยากจะสวยเหมือนพี่หนิง <laughs> อยากสวยขึ้นอีก
เบนสวยอยู่แล้วแต่ว่าเบนคนที่ฮิวใจตัวเองด้วยการกิน
ค่ะ
อ่า
อ่าเป็นคนที่
แล้วเวลาเห็นพี่หนิงกินทีนะตกใจเลยอะคือ
อืม
กินไม่ธรรมดา
คิดว่าตัวเล็กๆอะเนาะตัวเล็กนี่ว่าแบบอุ้ยกินเออไม่พี่ไม่กินไม่ไม่มีอะไรวางมาฉันกินหมดเลยอะ
แล้วของที่ชอบแต่ละอย่างอาจารย์ขนม
โอ้
อา
ของหวานแป้งอะไรที่มันเป็นแบบที่มันทานเข้าไปแล้วไม่ค่อยได้ประโยชน์
เออ เห็นเลย
<laughs> กินแล้วมีความสุขอะเออ
แต่ว่ามันต้องฮิวใจตัวเองไงแล้ว
ค่ะ
เออ
ก็ช่วงที่ผ่านมาพอเวลาเราเครียดมากๆก็คือกินกินกินแต่ว่าความโชคดีของหนิงอะคือหนิงอะมีตัวช่วยก็คือตัวโอซี่
อ
ค่ะ
ตัวนี้คือบางคนือะ
ม
โอเคอยากจะรู้เคล็ดลับในเรื่องของผิวจากหนิงไปละ
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้เคล็ดลับอีกตัวหนึ่งก็คือโอซี่
ค่ะ
คือตอนที่หนิงรู้จักผลิตภัณฑ์โอซี่เนี่ยแล้วมีโอกาสที่เข้าไปนั่งแบบว่าร่วมบริหารงานกับโอซี่เนี่ยนะจะบอกงี้ว่าหนิงมีโจทย์ให้กับทางทางหุ้นส่วนแล้วก็ทางที่โรงงานว่าหนิงอยากได้อาหารเสริมที่ช่วยในเรื่องของการดูแลรูปร่างแต่สำคัญต้องสุขภาพดี
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
อืม
หนึ่งไม่โยโย่สองไม่ปวดหัวสามอารมณ์ไม่หงุดหงิดเหวี่ยงเพราะช่วง้นี้
ค่ะ โอ
อืม
อารมณ์อ่ะฉันต้องเจอกับอะไรหลายๆอย่างอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วถ้ากินอาหารเสริมเข้าไปแล้วหงุดหงิดเหวี่ยงอีกมันจะทวีคูณเข้าไปไม่รู้เท่าไหร่
โอ้ ไม่ได้เลย
ที่สำคัญสุดทำยังไงก็ได้ให้หุ่นดีรูปร่างดีแต่สุขภาพดีด้วย
อ่
ค่ะ
มันก็เลยออกมาเป็นอาหารเสริมตัวนี้ที่เรียกว่าโอซีโอซีเนี่ยเป็นส่วนผสมทั้งหมดนะ
า ค่ะ
เน้นที่สุดคือในเรื่องของธรรมชาติและที่
ค่ะ
อ๋อ
สำคัญพอเราผลิตออกมาแล้วเนี่ยต้องมีงานวิจัยรับรอง
ค่ะ
ค่ะ
ว่าเห็นผลจริงและปลอดภัยจริงอันนี้สำคัญมากที่สุด
อ่า
ซึ่งถ้าสมมติว่าใครสนใจ
ค่ะ
มีสองสูตรให้ทานนะก็คือจริงๆกล่องเดียวนี่แหละแต่ถ้า
อ่า
ค่ะ
วิธีในการทาน
ค่ะค่ะ
ทานแบบสองสูตรคือ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าสมมติว่าอยากที่จะแบบลดแบบเร็วๆ
ค่ะ
เร็วๆเลยนะ
ค่ะ
ก็คือเช้าหนึ่งเม็ด
ค่ะ
นะตื่นนอนขึ้นมาทานเลย
อ่า
ค่ะ
และก็ให้นับเวลาว่าสมมติเราจะนอนประมาณสี่ทุ่ม
ค่ะ
ถอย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 ลงมาหกชั่วโมง
อ่า
ก่อนหกชั่วโมงก่อนนอนหกชั่วโมง
ก่อนนอนหกชั่วโมง
หกชั่วโมง
อ่า
ก่อนนอนหกชั่วโมง
นะอย่ากินตอนใกล้นอนอันนี้ไม่เอาต้องก่อนนอนต้องมีเวลาแบบได้นอนเต็มๆแบบหกชั่วโมง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะคะแต่ถ้าสมมติว่าพอมันลดลงมาแล้วแล้วเมนเทนอย่างหนิงเนี่ยอ่ะก็คือหนึ่งเม็ดตอนเช้า
ค่ะ
แต่เรามีข้อจำกัดอย่างหนึ่งนะว่าจะต้องทานน้ำให้ได้หนึ่งลิตรก็คือเหมือนขวดแบบ
ค่ะ
ขวดน้ำอัดลมใหญ่ๆอ่ะ
ค่ะ
ค่ะ
หนึ่งเม็ดต่อน้ำหนึ่งลิตรถ้าทานสองเม็ดเท่ากับวันนั้นต้องทานน้ำสองลิตร
สองลิตร
อ่า
อ่าเพราะว่าตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นตัวที่ใส่ในเรื่องของ ingredient แน่นมากและเมื่อเราทานน้ำเข้าไปน้ำมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆ
ค่ะ
detox flushing อ่ะ
อืม
ค่ะ
มันจะช่วยไปเอาของเสียให้ออกไปด้วย
อืม ค่ะค่ะ
แล้วมันก็จะช่วยในเรื่องของการ burn กับ สารที่อยู่ในนี้ให้มันดูดซึมได้ดีแล้วก็
ค่ะ
burn ได้เร็วมากขึ้น
ค่ะ
อืม
ง่ายๆว่าตัวนี้นะทั้งบล็อกทั้ง burn แล้วก็คุมหิวอิ่มนาน
โอ้ยดีจัง
ทำให้ระบบเผาผลาญของเราเนี่ยดีขึ้นแล้วก็เปลี่ยนจากไขมันสำคัญนะเปลี่ยนจากไขมันเลวให้เป็นไขมันดี
เอ
อื
อ่ะ
อ
ม
บางคนบอกว่าทานแล้วน้ำหนักไม่ลด
ค่ะ
ค่ะ
แต่สัดส่วนลดเพราะเราเน้นในเรื่องของสุขภาพที่แข็งแรง
อ
ค่ะ
สัดส่วนลดกระชับขึ้น
า ค่ะ
หลายๆคนก็ถามบอกว่าเฮ้ยหนิงหนิงเป็นคนไม่ได้อ้วนแต่ทำไมเป็นคนที่ดู
อืม
firm ตลอดเวลา
เออจริง
อ่ะก็คือทานตัวนี้บวกกับการออกกำลังกาย
ค่ะ อา
ค่ะ
อ่ะแต่ก็มีที่มาที่ไปอีกเบนซ์มีช่วงก่อนหน้านี้ที่หนิงผ่าตัดที่เป็นเนื้อในมดลูก
ค่ะ
เจ็ดแปด เม็ดอ่ะ
ค่ะ
พอผ่าตัดเสร็จหมอบอกว่าห้ามออกกำลังกายสามเดือน
อืม
แต่กินปกตินะ
ค่ะ
ไม่ได้ออกกำลังกายนะตัวนี้ช่วยได้
อา
อื ม
แต่ตอนนี้ก็กลับมาออกกำลังกาย
คือถ้าเกิดออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องก็ช่วยเยอะ
ปกติแล้ว
แต่ว่าถ้าเกิดบางคนที่ไม่ได้ออกกำลังกาย
ยิ่งช่วยเยอะ
ค่ะ
ใช่
หรือออกน้อยหน่อย ตัวนี้ก็ช่วยได้เหมือนกัน
ตัวนี้ก็ช่วยได้ด้วยคือเรียกง่ายๆว่าเป็นอาหารเสริมที่ช่วยดูแลรูปร่างที่เน้นในเรื่องของสุขภาพจะตัดไปเลยนะคะในปัญหาเรื่องแบบว่าเวียนหัวปากแห้งคอแห้งอะไรเงี้ยจะไม่มีปัญหาอะไรเหล่านั้นเพราะเน้นเรื่องสุขภาพจริงๆ
ค่ะ เออๆค่ะ อ
ค่ะ
แต่ที่สำคัญหนึ่งเม็ดต่อน้ำหนึ่งลิตรนะคะซึ่งวันนี้โปรโมชั่นค่ะถามเขาแล้วนะว่าเขาเขียนไม่ผิดแน่นะเพราะว่าปกติไม่เคยให้โปรนี้เลย
า ค่ะ ยังไงอะ
อืม
โปรคือให้เยอะมากๆก็คือซื้อโอซี่นะคะ
โปร ค่ะ
สามแถมไปเลยอีกสองก็คือง่ายๆว่าข้างหน้านี้โอซี่สามกล่องเนี่ย
สอง
ค่ะ
มีสามสิบเม็ดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แถมตัวนี่ค่ะเป็นในเรื่องของไฟเบอร์
ไฟเบอร์
อีกสองแพ็คนะคือแพ็คหนึ่งเนี่ยใหญ่ๆเลยนะคุณผู้ชมนะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
อีกสองแพ็คเนี่ยนะคะทั้งหมดที่อยู่ที่หน้าจอหนิงฟังไม่ผิดราคาพิเศษเพียงแค่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ เท่านั้น
ค่ะ
ซึ่งทั้งเซตนี้นะคุณผู้ชมค่ะนอกจากดูแลในเรื่องรูปร่างแล้วไฟเบอร์เนี่ยยังช่วยไปดักจับพวกไขมันไม่ดีแล้วก็ปรับสมดุลในเรื่องของการขับถ่ายล้าง
ค่ะ